พระคาถา มนต์มหาเสน่ห์ขุนแผนร้อยรัก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กามะตัณหา ภวะตัณหา วิภวะตัณหา กามะราคะตัณหา มโนรัมมาปิยากุลุกาอัปปติโย มาเส อาคัจฉายะ อาคัจฉามิ จิตติมิตติ จิตติจิตตังมานังเอหิ ราศีกูงามดั่งฟ้าหน้ากูงามดั่งพระเมืองแมนแขนกูงามดั่งพระนารายณ์กายกูงามดั่งพระอินทร์ลิ้นกูงามดั่งสาริกา วาจากูงามดั่งพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามดั่งพระจันทร์ฟันกูงามดั่งพระรัก ศักกูงามดั่งพระพรหม สาวทั้งหลายเห็นเป็นนิยมชมชอบอยากดมดอมอยากหอมอยากใคร่ หลงไหลในกายา ปลุกเสน่หาให้เร่าร้อนอาวรณ์เรียกหา คิดถึงกูทุกทิวาร่ำให้หาทุกราตรี อยู่หัวทุ่งก็ให้แล่นมาหาอยู่หัวนาก็ให้มาสมสู่เห็นหน้ากูเป็นต้องหลงไหล มอบกายถวายใจสมสู่โดยพลันอิทะคะมะ จิเจรุนิ มานังจิตตังพันธังสวาหะ กามะตัณหา ภวะตัณหา วิภวะตัณหา กามะราคะตัณหา มโน รัมมาปิยากุลุกาอัปปติโย มาเส อาคัจฉายะ อาคัจฉามิ จิตติมิตติ จิตติจิตตังมานังเอหิ ราศีกูงามดั่งฟ้าหน้ากูงามดั่งพระเมืองแมนแขนกูงามดั่งพระนารายณ์กายกูงามดั่งพระอินทร์ลิ้นกูงามดั่งสาริกา วาจากูงามดั่งพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามดั่งพระจันทร์ ฟันกูงามดั่งพระรัก ศักกูงามดั่งพระพรหม สาวทั้งหลายเห็นเป็นนิยมชมชอบอยากดมดอมอยากหอมอยากใคร่ หลงไหลในกายา ปลุกเสน่หาให้เร่าร้อนอาวรณ์เรียกหา คิดถึงกูทุกทิวาร่ำให้หาทุกราตรีอยู่หัวทุ่งก็ให้แล่นมาหาอยู่หัวนาก็ให้มาสมสู่เห็นหน้ากูเป็นต้องหลงไหล มอบกายถวายใจสมสู่โดยพลันอิทะคะมะ จิเจรุนิ มานังจิตตังพันธังสวาหะ กามะตัณหา ภวะตัณหา วิภวะตัณหา กามะราคะตัณหา มโน รัมมาปิยากุลุกาอัปปติโย มาเส อาคัจฉายะ อาคัจฉามิ จิตติมิตติ จิตติจิตตังมานังเอหิ ราศีกูงามดั่งฟ้าหน้ากูงามดั่งพระเมืองแมนแขนกูงามดั่งพระนารายณ์กายกูงามดั่งพระอินทร์ลิ้นกูงามดั่งสาริกา วาจากูงามดั่งพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามดั่งพระจันทร์ ฟันกูงามดั่งพระรัก ศักกูงามดั่งพระพรหม สาวทั้งหลายเห็นเป็นนิยมชมชอบอยากดมดอมอยากหอมอยากใคร่ หลงไหลในกายา ปลุกเสน่หาให้เร่าร้อนอาวรณ์เรียกหา คิดถึงกูทุกทิวาร่ำให้หาทุกราตรี อยู่หัวทุ่งก็ให้แล่นมาหาอยู่หัวนาก็ให้มาสมสู่เห็นหน้ากูเป็นต้องหลงไหล มอบกายถวายใจสมสู่โดยพลันอิทะคะมะ จิเจรุนิ มานังจิตตังพันธังสวาหะ กามะตัณหา ภวะตัณหา วิภวะตัณหา กามะราคะตัณหา มโน รัมมาปิยากุลุกาอัปปติโย มาเส อาคัจฉายะ อาคัจฉามิ จิตติมิติ จิตติจิตตังมานังเอหิ ราศีกูงามดั่งฟ้าหน้ากูงามดั่งพระเมืองแมนแขนกูงามดั่งพระนารายณ์กายกูงามดั่งพระอินทร์ลิ้นกูงามดั่งสาริกา วาจากูงามดั่งพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามดั่งพระจันทร์ ฟันกูงามดั่งพระรัก ศักกูงามดั่งพระพรหม สาวทั้งหลายเห็นเป็นนิยมชมชอบอยากดมดอมอยากหอมอยากใคร่ หลงไหลในกายา ปลุกเสน่หาให้เร่าร้อนอาวรณ์เรียกหา คิดถึงกูทุกทิวาร่ำให้หาทุกราตรี อยู่หัวทุ่งก็ให้แล่นมาหาอยู่หัวนาก็ให้มาสมสู่เห็นหน้ากูเป็นต้องหลงไหล มอบกายถวายใจสมสู่โดยพลันอิทะคะมะ จิเจรุนิ มานังจิตตังพันธังสวาหะ กามะตัณหา ภวะตัณหา วิภวะตัณหา กามะราคะตัณหา มโน รัมมาปิยากุลุกาอัปปติโย มาเส อาคัจฉายะ อาคัจฉามิ จิตติมิติ จิตติจิตตังมานังเอหิ ราศีกูงามดั่งฟ้าหน้ากูงามดั่งพระเมืองแมนแขนกูงามดั่งพระนารายณ์กายกูงามดั่งพระอินทร์ลิ้นกูงามดั่งสาริกา วาจากูงามดั่งพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามดั่งพระจันทร์ ฟันกูงามดั่งพระรัก ศักกูงามดั่งพระพรหม สาวทั้งหลายเห็นเป็นนิยมชมชอบอยากดมดอมอยากหอมอยากใคร่ หลงไหลในกายา ปลุกเสน่หาให้เร่าร้อนอาวรณ์เรียกหา คิดถึงกูทุกทิวาร่ำให้หาทุกราตรี อยู่หัวทุ่งก็ให้แล่นมาหาอยู่หัวนาก็ให้มาสมสู่เห็นหน้ากูเป็นต้องหลงไหล มอบกายถวายใจสมสู่โดยพลันอิทะคะมะ จิเจรุนิ มานังจิตตังพันธังสวาหะ